สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ประโยคบอกเล่าวันนี้จะมาบอกเล่าวิธีการทำปุ่ม auto นะครับของแอป Zello Walkie Talkie นะครับ พอดีลืมไปบางคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆ ก็เลยลืมทำไปเราจะคิดว่ามันไม่ยากสำหรับคนที่ยังไม่เคยก็อาจจะยากไปทำกันเลยครับ กดเข้าไปที่แอป Zello นะครับ จิ้มเข้าไป ขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จิ้มที่จุดไข่ปลา3จุดบนนะครับ ขวาจิ้มเข้าไป1ครั้งก็จะขึ้นมา 4-5 บรรทัดนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว แล้วเราก็จิ้มไปที่ตัวเลือกครับ แล้วก็บรรทัดที่1 2 3 4 บรรทัดที่5ครับ ปุ่มกดเพื่อพูด แล้วก็จิ้มเข้าไปครับ แล้วก็บรรทัดแรกครับ ปุ่มกดหน้าจอเราจิ้มเข้าไปครับ มันปกติแล้วถ้ายังไม่ทำอะไรมันจะขึ้นหน้านี้กดค้างเพื่อพูดที่เรากดแช่แล้วค่อยพูด แล้วก็จิ้มเข้าไปครับ ลูกศรเล็กๆขวามือเนี่ยจิ้มเข้าไป มันก็จะขึ้นมา3บรรทัด เราก็จิ้มคำว่าสลับไปมานะครับ บรรทัดที่2บรรทัดกลางตัวเนี้ยตัวนี้นะจิ้มเข้าไป ก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็เราก็กดย้อนออกไปเลยนะครับ กดย้อนออกไปย้อนออกไปย้อนออกไป แล้วก็ไป test เลยครับไป test ไหนไป test กับใครดีเอาไป test ใน Zello ในตัวเนี้ยเราจิ้มใช่ไหมครับ จิ้มปั๊บ test 1 2 3 4 5 test 1 2 3 4 5ใช้ได้แล้วใช่ไหมครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปนะครับ หวังว่าจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ